สวัสดีทุกคนอ่อวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงแบบเคล็ดลับเมืองใหม่ที่ทำในทูปแล้วก็าอายนะทุกคนแล้วก็แบบไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยขี้อายคือเราที่จริงเราก็คือรถผ่านไปรนะยะที่จริงเราขี้อายนะแบบว่าไม่กล้าอัดเสียงอะไรเงี้ยแบบ สังเกตเลยว่าคลิปแรกๆเราใช้เสียงซีรีด้วยซ้ำอะเราก็แบบเออไม่ไม่กล้าพูดใช่ไหมแล้วเราก็แบบอ,อ่เอาเสียงเราก็เลยใช้แบบเสียงภาคเสียงซีรีอะไรพวกนั้นตามแบบว่าออบันทึกแล้วก็แบบแต่ว่าเสียงคุณภาพมันจะไม่ดีเพราะว่าแบบตัวไมคกับลำโพงมันจะชอ็อตมันจะไม่เหมือนกับว่า ไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนเราใช้หูฟังหรือว่าเสียงนอกใช่ไหมพอเปิดเสียงซีรีมันจะเป็นเสียงระบบแล้วก็คือในตัวไม์เวลาเราเปิดมันมันก็จะตีกันเสียงมันก็จะแบบมีเสียงช็อตเป็นระยะอะไรแบบนแบบ้แล้วก็คือแบบพูดก็คือเป็นไม่ไม่เป็นวักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ใช่ไหมก็เราก็เลยแบบอ,อพยายามตอนแรกอะ่ะ ประมาณสองสามคลิปแรกแก็เป็นแบบยังอายๆอยู่ I อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบฝึกนะทุกคนฝึกโดยการเาเสียบหูฟังแล้วก็เปิดไมค์เปิดไมค์แล้วก็คือมันจะมันจะมีเสียงดังในหูฟังจะไม่เป็นเสียงเราแล้วก็พูดพูดเหมือนจัดรายการวิทยุอะไรเงี้ยล้วก็คุยกับตัวเองแล้วก็แคุยไปเรื่อยเรื่อยเรื่องสาระบ้างซีเรียสบ้างหรือว่าแบบดราม่าอะไรไปบ้าง แต่ว่าก็คือไม่ได้อัดเสียงไงเสียงรถแรงมากเลยอันนั้มีเสียงเข้านะบ้านอยู่ใกล้ถนนนั่นแหละเราก็เลยคิดว่าอืมคือตอนเนี้ยเราก็พูดพอแบบไม่ได้เก่งนะที่คนที่เราบอบอกเรื่องเนี้ย คือแบบอยากให้อยากให้แบบรู้ว่าประสบการณ์ของเราเป็นยังไงอะแบบเราอัดเปลี่ยงลงคลิปเนี่ยแต่ละครั้งก็คือแบบเออเริ่มพูดได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าให้พูดแบบตั้งกล้องอะเราก็ยังอายอยู่นะแต่ว่าแบบตอนแรกเสียงเราก็ไม่กล้าอัดด้วยซ้ำอะเพราะว่าแบบเออแบบเหมือนไม่อะไรเงี้ยหูฟังก็ตั้งค่าแบบไม่ค่อยเป็นแล้วก็แบบ เอออะไนใช่ไหมแล้วก็พออัดไปเรื่อยๆเออแล้วก็พอทําได้เราก็แบบฝึกด้วยการเสียบไม้แต่ไม่ได้บันทึกเสียงอ่ะเสียบแล้วก็เปิดไม้แล้วก็แบบเปิดลําโพงให้ดังอะไรเงี้ยแล้วก็พูดพูดใส่ไม้อะไรไปเรื่อยๆเออก็เลยมาแบาบว่ามาคือฝึกกันได้แล้วทุกคนเราเราก็ฝึกนี้แหละแล้วก็มันก็แบบ มัอนช่วฝึกให้เรากล้าพูดขึ้นแล้วก็มีความรวดเร็วในการพูดอะไรนีไม่ไม่ต้องนึกอะไร้ากใช่ไหมหรยไม่ต้องแบบว่าอ่านอะไรเงี้ยก็แบบว่าเราก็ฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะ